น้อมกราบคติธรรมคำสอนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้สะสมบุญชาแนลขอนำเสนอเรื่องราวดีๆ สามสิ่งนี้มีแล้วปัง ดึงดูดโชคลาภ หาไม่ยาก ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสะสมบุญชาแนลด้วยนะคะ ของเสริมโชค สามสิ่งนี้มีแล้วปัง ดึงดูดโชคลาภ หาไม่ยากในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ หากคุณต้องการดึงดูดโชคลาภให้กับตนเองและคนในครอบครัว ลองนำเคล็ดลับฮวงจุ้ยเหล่านี้ไปใช้ได้ ด้วยการเสริมโชคจากของสามสิ่งนี้ มีอะไรบ้าง ไปติดตามกันเลยค่ะ อย่างแรก รูปปั้นมังกร ตามหลักฮวงจุ้ย รูปปั้นมังกรถือเป็นสัญลักษณ์อันทรงพลังแห่งโชคลาภ และความเป็นสิริมงคล แสดงถึงความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ความเจริญรุ่งเรืองที่ยั่งยืน อำนาจที่น่าเกรงขาม และการปกป้องคุ้มครองที่แข็งแกร่ง โดยให้วางรูปปั้นมังกรไว้ใจกลางห้องนั่งเล่น ห้องทานอาหาร หรือทางเข้าบ้าน เพื่อดึงดูดโชคลาภ มังกรมงคล ถือเป็นของขวัญยอดนิยมอันดับต้นๆ เพราะมังกรเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงพลังอำนาจและความยิ่งใหญ่ เป็นสัตว์มงคลสูงสุดตามความเชื่อของชาวจีน เหาะเหินเดินอากาศได้ แหวกน้ำดำดินได้ เกิดจากลักษณะเด่นของสัตว์ห้าชนิด มีเขากวาง หัววัว ตัวงู เกล็ดปลา และเท้าเหยี่ยว ในปากมังกรจีนมักจะคาบมุกอัคนี ซึ่งเป็นมุกวิเศษที่สามารถขยายให้เล็กใหญ่ได้ มืดสว่างได้ ใช้ในการเรียกลม ฝน และปราบภูตผีปีศาจ ชาวจีนถือว่ามังกร คือจิตวิญญาณของการเปลี่ยนแปลง และการฟื้นฟูให้ดีขึ้น และมังกรยังเป็นผู้นำฝนแห่งชีวิตมาให้ เรียกโชคลาภให้มาเยือน อย่างที่สองที่ต้องมีก็คือต้นไม้สีเขียว ต้นไม้ช่วยดูดซับพลังบวก เพิ่มพูนความร่ำรวย ความเจริญรุ่งเรืองให้กับบ้าน และสถานที่ทำงาน เช่น ต้นไผ่ เพราะต้นไผ่เป็นสัญลักษณ์ของการเติบโตและความสุข ควรปลูกในทิศตะวันออก หรือตะวันออกเฉียงใต้ หรือวางไว้บริเวณอื่นๆ เพื่อส่งเสริมโชคลาภและสร้างความสบายใจให้กับครอบครัว และสิ่งสุดท้ายที่ต้องมีก็คือหยก อัญมณีแห่งความมั่งคั่ง อัญมณีแห่งสวรรค์ ตามความเชื่อของชาวจีน หยกเป็นมรดกแห่งสุนทรี ผ่านศิลปะ การแกะสลักสืบทอดมายาวนานในอารยธรรมจีน จวบปัจจุบัน เราเห็นหยกในงานแสดงศิลปะ ในงานแสดงสินค้าต่างๆ หยกยังอวดความงดงามบนเครื่องประดับไฟจิวเวลรี่ และในงานประมูลวัตถุมีค่า ความนิยมในหยกคงสืบทอดต่อไปยังอนาคต แน่นอนว่า อุปสงค์ที่เติบโตตามเศรษฐกิจจีนพร้อมๆกับชนชั้นกลางรุ่นใหม่ที่เพิ่มมากขึ้น หยกยังคงเป็นสิ่งเชิดชูฐานะ ยังเป็นอัญมณีแห่งสวรรค์ ตราบนานเท่านานในตะวันออกไกล หยกสามารถสวมใส่เป็นเครื่องประดับ เช่น สร้อยคอ แหวน กำไล หรือเก็บไว้ในกระเป๋าเงิน เพื่อดึงดูดโชคลาภ วางในบ้านหรือออฟฟิศ ที่อากาศถ่ายเทสะดวก ช่วยเพิ่มพลังบวกและความเจริญรุ่งเรือง สามสิ่งที่นำเสนอนี้ มีแล้วปังอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตาม เรื่องบางเรื่องก็เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ โปรดมีสติในการใช้ชีวิต ไม่หลงงมงาย ขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง หากท่านผู้ฟังชื่นชอบเรื่องราวที่นำเสนอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสะสมบุญ Channel ด้วยนะคะ และหากท่านใดมีข้อเสนอแนะดีๆ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันได้ค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง สวัสดีค่ะ